บทที่ 2 บทที่ 2 บอใบไม้ สระโอะ ทอทหาร บอโอะ ทอ บท ทอทหาร สระอี ไม้เอก ทออีที ไม้เอก ที่ บทที่ 2 อา มี นา นา มี งู นา มี ปู กา ดู ปู งู ดู ปู มานี มา นา อา อา ออ อา อา มี มอ อี มี นา นอ อา นา นา นอ อา นา มี มอ อี มี งู งอ อู งู นา นอ อา นา มี มอ อี มี ปู ปอ อู ปู กา กอ อา กา ดู ดอ อู ดู ปู ปอ อู ปู งู งอ อู งู ดู ดอ อู ดู ปู ปอ อู ปู มานี มอ อา มา นอ อี นี มา มอ อา มา นา นอ อา นา อา ออ อา อา แบบฝึก แบบฝึก บอใบไม้ สระแอ บอใบไม้ บอ แอ บอ แบบ ฝอฝา สระอึ กอไก่ ฝออึ กอฝึก แบบฝึก ให้อ่านว่า ดอ อู ดู ดู ดอ อู ดู ปู ปอ อู ปู งู งอ อู งู หู หอ อู หู ตา ตอ อา ตา มา มอ อา มา ปา ปอ อา ปา พา พอ อา พา นา นอ อา นา หา หอ อา หา อา อ อา อา กา กอ อา กา ตี ตอ อี ตี มี มอ อี มี ปี ปอ อี ปี ดี ดอ อี ดี ตาปู ตอ อา ตา ปอ อู ปู ตาปู ปูนา ปอ อู ปู นอ อา นา ปูนา หูตา หอ อู หู ตอ อา ตา หูตา ตีตาปู ตอ อี ตี ตอ อา ตา ปอ อู ปู ตีตาปู ดูดีดี ดอ อู ดู ดอ อี ดี ดอ อี ดี ดูดีดี อาดูกา อ อา อา ดอ อู ดู กอ อา กา อาดูกา ตาดูงู ตอ อา ตา ดอ อู ดู งอ อู งู ตาดูงู มาหาตา มออามา หออาหา ตออาตา มาหาตา ดูปูนา ดออูดู ปออูปู นออานา ดูปูนา หาปูนา หออาหา ปออูปู นออานา หาปูนา งูมีตา งออูงู มออีมี ตออาตา งูมีตา มีปูนามา มออีมี ปออูปู นออานา มออามา มีปูนามา